นโยบายแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการออกเป็นสองงวดของท่านนายกเศรษฐาเป็นไปไม่ได้เลยที่ช่องข้าราชการลงทุนจะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคะพูดถึงข้อดีกันก่อนนะคะข้อดีของเรื่องนี้เลยก็คือระยะเวลาในการบริหารเงินมันจะสั้นลงจากเดิมที่เงินเดือนหนึ่งครั้งต้องบริหารให้พอใช้ทั้งเดือนตอนนี้เงินเดือนสองครั้งบริหารให้พอใช้แค่สิบห้าวันมันจะทำให้ระยะเวลาสั้นลงอาจจะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีวินัยควบคุมวินัยทางการเงินของตัวเองไม่ค่อยได้มีเงินใช้ไม่ค่อยถึงสิ้นเดือนบางทีการรับทีละครึ่งอาจจะช่วยให้ควบคุมการเงินของตัวเองได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้มีภาระหนี้สินหรือว่ามีเงินเดือนเหลืออยู่แล้วทุกเดือนถ้ารับเงินเดือนมาเร็วขึ้นคือรับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้ามันจะได้เงินเดือนเร็วขึ้นก็สามารถนำเงินที่เหลือหรือว่าเงินที่แบ่งไว้เก็บออมนำไปลงทุนได้เร็วขึ้นก็จะได้ดอกผลหรือว่าได้ผลประโยชน์จากการลงทุนมากยิ่งขึ้นถ้าใครไม่รู้ว่าจะนำเงินส่วนนั้นไปลงทุนอะไรก็สามารถเอาไปฝากไว้ในบัญชีเงินฝากโดยอาจจะโยกไปฝากไว้ในบัญชีที่ให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมากว่าบัญชีเงินเดือนอาจจะเป็นบัญชีเคปของกรุงศรีหรือว่าเมคของกสิกรก็ได้ค่ะข้อดีข้อสุดท้ายที่หนูคิดออกในตอนนี้นะคะมันอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้คนที่อาจจะไม่เคยบริหารจัดการเงินของตัวเองเลยใช้เงินด้วยความเคยชินใช้แบบเดือนชนเดือนใช้เหลือบ้างเป็นบางเดือนหรือบางเดือนก็ไม่พอใช้ถ้ามีนโยบายแบ่งจ่ายเงินเป็นสองงวดแบบนี้เราก็อาจจะหันมาบริหารจัดการเงินของตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้นมาดูซิว่าเดือนนึงมีหนี้สินเท่าไหร่มีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่จะมีเงินเหลือเท่าไหร่มันก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่ดีให้ข้าราชการหันมาบริหารจัดการเงินหรือว่าหันมาใส่ใจเรื่องการเงินมากขึ้นในกลุ่มของคนที่เป็นหนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มส่วนใหญ่เลยที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้เพราะว่าบางคนมีหนี้เป็นก้อนใหญ่ที่จะต้องจ่ายทุกสิ้นเดือนหรือว่าจะต้องจ่ายทุกๆต้นเดือนซึ่งบอกว่าพอเงินเดือนแบ่งเป็นครึ่งปุ๊บจะไม่พอใช้หนี้ในส่วนนี้นะคะหนูก็แนะนำว่าควรจะต้องเขียนมาก่อนค่ะว่ามีรายการหนี้สินอะไรบ้างแล้วก็จะต้องจ่ายหนี้ก้อนนั้นเนี่ยวันไหนบ้างแล้วก็ค่อยมาวางแผนอีกทีว่าเงินที่ครึ่งหนึ่งที่จะเข้าวันที่หนึ่งมันจะถึงรอบจ่ายงวดไหนเงินที่จะเข้าวันที่สิบห้าถึงรอบจ่ายงวดไหนแล้วถ้ามันไม่พอจริงๆระหว่างที่นโยบายยังไม่ออกมาเก็บเงินไว้สักก้อนนึงก่อนนะคะเก็บเงินบางส่วนไว้กันไว้เพื่อที่พอเดือนแรกในการแบ่งครึ่งเนี่ยเราก็จะได้นำเงินเก็บก้อนนั้นเนี่ยมาจ่ายหนี้ในส่วนของครึ่งแรกที่บอกว่ามันอาจจะไม่พอค่ะอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเลยนะคะก็คือเจ้าหน้าที่การเงินของแต่ละหน่วยค่ะอันนี้ค่อนข้างน่าเห็นใจเลยเพราะว่าอาจจะต้องมีการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นอาจจะเหนื่อยมากขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของทางกบขเองนะคะทางกรมบัญชีกลางรวมไปถึงทางสหกรณ์ที่จะต้องมีการหักหนี้สินเป็นเงินก้อนทุกๆสิ้นเดือนนะคะหรือรวมไปถึงสินเชื่อสวัสดิการต่างๆที่หักผ่านสลิปเงินเดือนตรงนี้หนูมองว่า ถ้านโยบายนี้ออกมาจริงๆ เขาก็น่าจะไปทำข้อตกลงกันอีกทีนะคะ ว่าจะหักแบบไหนจะแบ่งหักทีละครึ่งไหมหรือว่าจะยังไง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของทางรัฐบาลที่จะไปคุยกับหน่วยงานไปคุยกับกรมต่างๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ข้อมูลของวันที่ สิบสี่ กันยายน หกหก ท่านนายกก็ออกมาบอกแล้วว่า ตรงนี้จะเป็นทางเลือกให้นะคะ ใครต้องการจะรับเป็นสองงวดก็ไปแจ้งความประสงค์ ใครต้องการจะรับเป็นงวดเดียวเหมือนเดิมก็บอกได้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูนโยบายกันอีกทีนะคะ ว่าสรุปสุดท้ายแล้วจะประกาศนโยบายออกมายังไง ถ้าท่านไหนมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยแบ่งปันกันได้เลยนะคะ